สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับ และสวัสดีผู้ติดตามทั้ง หกพัน กว่าคนนะครับ ก็ มาพบกับผมนะครับ ช่องรักเกษตร ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับองุ่นเป็นหลักนะครับ และต่อไปก็จะได้นำเสนอเรื่องของ พืชตัวอื่นๆนะครับ มาให้เพื่อนๆและผู้ ติดตามได้รับชมและก็ได้นำไปประยุกต์ใช้กับวิธีของตัวเองนะครับ วันนี้นะครับเราก็ จะ มาพูดถึงเรื่องของ องุ่นต่อนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วผมได้ทิ้งท้ายไว้ว่า เราหลังจากที่เรา ทำให้ช่อยาว เสร็จแล้วนะครับ เราจะ มีการซอยผลนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ จะนำมาสู่วิธีการซอยผลนะครับ ว่าเราจะซอยเมื่อไหร่ซอยอย่างไรนะครับ เพื่อ และมีประโยชน์อย่างไรนะครับ มีผลอย่างไรต่อองุ่นนะครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับก็ จะ วันนี้นะครับก็จะเป็นคลิป จะนำเสนอแบบรูปแบบคลิปนะครับ ซึ่งก็เคยได้ทำ ลงไปแล้ว วันนี้ก็จะนำมาเสนอ ให้เพื่อนๆนั้นได้ชมเป็นคลิปแทนนะครับ ซึ่งก็มีขั้นตอนและวิธีการไม่ยากนะครับ ก็เพื่อนๆนั้นสามารถที่จะ ดูและนำไปประยุกต์ใช้กับตัวเองนะครับ ก็ ไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ
การซอยผลหรือตัดแต่งช่อผล ก็จะสามารถทำได้หลังจากผสมติดนะครับ เป็นผลแล้ว และขนาดต้องไม่โตจนเกินไปนะครับ เราสามารถที่จะทำการซอย การซอยก็จะสามารถทำได้ หนึ่งครั้งหรือสองครั้งก็ได้ ถ้าองุ่นนั้นเจริญเติบโตไม่พร้อมกัน เราก็สามารถที่จะซอย ครั้งแรกเสร็จแล้ว ครั้งที่สองเราก็จะกลับมาซอย ช่อที่เรา ช่อที่เรายังไม่ได้ทำการซอยนะครับ การซอยนี้ก็จะ เลือกผลที่ ไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์เป็นยังไงครับ ก็คือผลที่ มีลักษณะรูปทรงที่ เล็ก รูปทรงที่มีตำหนินะครับ ออกจาก ช่อและซอยผลที่อยู่ด้านในสุด ในช่อนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ผลนั้นมีคุณภาพและเจริญเติบโตต่อไปนะครับ ซึ่งก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะครับที่ผมได้ปฏิบัติเป็นแนวทางและเป็น ความรู้ที่แบ่งปันเท่านั้นนะครับ ก็หวังว่าทุกคน จะประสบความสำเร็จขอเพียงมีวิริยะความเพียรและลงมือทำครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอที่ นำเสนอวิธีการซอยผลนะครับ ซึ่งถ้า เพื่อนๆคนไหนนะครับมีข้อสงสัยไม่เข้าใจนะครับก็สามารถ ที่จะ สอบถามมาได้นะครับหรือคอมเมนต์มาได้นะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อเสนอแนะ หรือมีวิธีการ ขั้นตอนอื่นๆนะครับ ก็สามารถนำมาแชร์ นำมาเสนอให้กับ เพื่อนๆทุกคนที่ ยังไม่ทราบนะครับจะได้มีวิธีการหลากหลายในการตัดสินใจนะครับในการทำในการนำไปปฏิบัติให้กับตัวเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ จะพาเพื่อนๆมาชมเพียงเท่านี้นะครับ และอย่าลืมติดตามนะครับช่องรักเกษตรนะครับ และสามารถติดตามได้ทาง Facebook วิริยะฟาร์มนะครับ ซึ่งจะนำเสนอให้เพื่อนๆนั้นได้ชมและก็ได้ รับฟังเป็นประจำนะครับจะพยายามนะครับ ก็อย่าลืมติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ